พอใจในสิ่งที่มี ไม่วุ่นวาย
ประสบความสำเร็จอย่างมากมายสำหรับ Boy Story Concert ที่จัดขึ้น 3 รอบที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ เมื่อตุลาคมปีที่แล้ว ซึ่งคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นนี้ หัวเรือใหญ่แห่งค่าย Exact และ Scenario บอยถกลเกียรติวีรวรรณตั้งใจจะนำเงินรายได้ หลังจากหักค่าใช้จ่าย จัดตั้งเป็นกองทุนถกลเกียรติวีรวรรณเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ โดยเมื่อเช้านี้บอยถกลเกียรติพร้อมปิมกนิกา รวมทั้งตัวแทนนักร้องนักแสดงที่ร่วมสร้างความประทับใจในคอนเสิร์ตครั้งนั้น อย่างนัทมิเรียและบี้สุกฤษฎิ์ได้นำเงินรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจำนวน 464,221 บาท 73 สตางค์มอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ โดยมีศาสตราจารย์นายแพทย์อดิศรภัทราดูลผู้อำนวยการโรงพยาบาลเป็นผู้รับมอบค่ะ
ความ อยากที่จะ จัดตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือสังคมนะครับ แล้วก็พอได้จัดงานคอนเสิร์ต Boy Story ก็เป็น 20 ปีแรกของการทำงานเนี่ย จัดคอนเสิร์ตไปแล้วเนี่ยก็เลย ตั้งกองทุนเพื่อที่จะบริจาคกองทุนถกลเกียรติวีรวรรณเพื่อที่จะ มอบให้กับโรงพยาบาลจุฬาเพื่อผู้ป่วยยากไร้
ปกติเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วชอบทำบุญอยู่แล้ววันนี้ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการบริจาคแล้วทำบุญในครั้งนี้นะครับก็รู้สึกดีแล้วก็อิ่มเอิบใจด้วยแล้วก็เห็นว่าปกติได้ทราบว่าโรงพยาบาลเนี่ย คนป่วยคนไข้เยอะแล้วบางครั้งเนี่ยในเรื่องของเงินของอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนบ้างวันนี้เราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมบริจาคกันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
นัทเองก็คลุกคลีกับโรงพยาบาลบ่อยนะคะเพราะว่าต้องไปเยี่ยมคุณแม่อยู่ประจำอะนะคะก็จะเห็นถึงความยากลำบากเหมือนกันนะสำหรับผู้ป่วยบางท่านหรือญาติที่เขาอาจจะไม่ได้มีกำลังทรัพย์มากพอนะคะแต่ว่าเหมือนกับพวกเราทุกคนนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคอนเสิร์ตของพี่บอยในครั้งนี้เนี่ยก็ได้เหมือนกับได้ร่วมช่วยทำบุญตรงนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนให้หลายๆท่านนะคะถ้าใครมีโอกาสก็มาร่วมทำบุญเหมือนกันจะในเนื่องในโอกาสใดก็ได้นะคะก็รู้สึกวันนี้ดีใจปลื้มใจค่ะดีใจที่พี่บอยมีโครงการอะไรแบบนี้ดีๆขึ้นมาค่ะ
ผู้ที่ซื้อบัตรเข้ามาชมนะครับ ทุกท่านก็มีส่วนที่ได้ทำบุญตรงนี้ แล้วก็รวมทั้ง ทีมงานแล้วก็นักแสดงนักร้องทุกคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตก็มีส่วน ที่ร่วมทำบุญตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่เราได้ร่วมกันทำอะไรดีๆเพื่อสังคม
เรียกว่าแฟนๆ ที่ได้ไปร่วมชม Boy Story Concert ก็ได้ประทับใจ และยังได้อิ่มเอมใจร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยค่ะ